ยินดีต้อนรับสู่บทสรุปภาพรวมตลาดประจำสัปดาห์นี้ มาดู 3 ประเด็นสำคัญจากสินค้าโภคภัณฑ์ หุ้น และสกุลเงินที่กำลังกำหนดทิศทางตลาดในขณะนี้
ประเด็นแรกคือสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐสัปดาห์นี้ ปริมาณสต็อกลดลงประมาณ 3.4 ล้านบาร์เรล มากกว่าที่คาดการไว้ที่ 603,000 บาร์เรลอย่างมาก ถือเป็นการดึงสต็อกออกมากกว่าที่หลายคนคาด ซึ่งบ่งชี้ถึงอุปทานที่ตึงตัวมากขึ้น เทรดเดอร์จะจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อราคาน้ำมันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอย่างไร ถัดไปในตลาดหุ้น Nvidia ได้ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3 บริษัทรายงานกำไรที่ 1.30 ต่อหุ้น สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ 1.24 และรายงานรายได้ที่ 57 พันล้านดอลลาร์ สูงกว่าประมาณการที่ 54.41 พันล้านดอลลาร์ ผลลัพธ์เหล่านี้สะท้อนถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องของ Nvidia และภาคเทคโนโลยีกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด สุดท้ายนี้ในตลาดสกุลเงิน ดอลลาร์ออสเตรเลียแทบไม่ขยับหลังจากมีการประกาศดัชนีค่าจ้างราคาล่าสุด ซึ่งออกมาตรงตามที่คาดไว้ทั้งหมด เมื่อไม่มีความประหลาดใจใดๆ ค่าเงิน AUD จึงทรงตัว แสดงถึงการตอบสนองที่สงบของตลาดจากนักลงทุนและผู้กำหนดนโยบาย ดังนั้นนี่คือภาพรวมของสัปดาห์นี้ อุปทานน้ำมันที่ตึงตัวขึ้น ผลประกอบการที่แข็งแกร่งของ Nvidia และดอลลาร์ออสเตรเลียที่ทรงตัว ตลาดยังคงพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และการติดตามเหตุการณ์สำคัญช่วยให้เข้าใจองค์ประกอบที่เคลื่อนไหวทั้งหมดได้ดีขึ้น เราจะกลับมาสัปดาห์หน้าพร้อมอัปเดตล่าสุดจากตลาดทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับค่ะ